สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคนแฟนคลับแฟนเพลงของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก หรือว่าแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย ช่อง YouTube แจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel เพจแจ๊คกี้ใจเกินร้อย แล้วก็เพจแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจนะคะพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดสุดหรรษาวันแรกของเรา <coughs> มาเที่ยว อยู่ที่บ้านสวยริมธารนะคะ บ้านสวยริมธารนี่คือเราเช่าบ้านเป็นหลังอยู่ เรามากัน 8 ชีวิตนะครับพี่น้อง เสียงพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ โอ้ย มีสระว่ายน้ำแบบอลังการ โอ้ย เลิศ อุ้ย ทางเข้าทางออกตรงนี้ก็ออกได้ อุ้ย สวยพี่น้อง วิวงาม แบบเลิศ เดี๋ยวจะให้ดู งามอีหลี เนี่ย บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อุ้ย มีน้ำตกจากชลประทานนะคะ อันนี้คือสระว่ายน้ำ <laughs> สระว่ายน้ำแบบมินิมอลมากนะคะทุกคน แบบ อุ้ย เลิศอ่ะ มันเลิศ อันนี้เรารถของเรานะคะที่มากัน ตรงนั้นก็เป็นริมธารนะคะ นี่เห็นไหม ตรงนั้นเป็นริมธาร เห็นน้ำไหม
น้ำนี้ด้วย
นี่ค่ะ เรามากัน พระเอกโมด ธนเดช รอพอ อันนี้คือไอเย็น
ไอเย็น เย็นไหมฮะ
ไอเย็น เราจะมา
ดูน้ำกันเลย
บรรยากาศตรงนี้นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นครัวค่ะ อุ้ย เลิศอยู่นะ นี่ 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 น้องพีพี อันนี้คือห้องบ้านของเรา ว้าว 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 โอ้ย มีหมูหวานเขาเรียกว่าอนาจาร นอนท้องไข่อ่างลางอยู่ โอ้ มีสองชั้นนะคะบ้าน ที่ข้างบนก็เป็นชั้นนอนอีกห้องหนึ่ง อันนี้ทำอะไรล่ะคะอาม
เลี้ยงน้ำเปล่าครับ
<laughs> เลี้ยงน้ำเปล่า อุ้ย เอาน้องอาร์ตกลับมาบ่จ้า อุ้ย แม่น้องอาร์ต โอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาแท้กูมื้อนี้ บ่ได้หลับบ่ได้นอนดอก กะสิพากูเว้าแต่พื้นคน โอ้ย
จะบ่จักเว้าบ่
เออ กูแฮงบ่มักเว้าพื้นคนปานใด
ข้างล่างคืออะไร
สวัสดีแม่นิดค่ะ
ก็ลงไปดูสิ ข้างล่างก็อีกเป็นห้องพักอีกมั้ง ไม่เกี่ยวกับห้องเรานี่ ห้องเรามีแค่นี้ แปดที่
มันเป็นชั้นใต้ดิน
มันเป็นโซนข้างล่างไง อันนี้ที่นอน อุ้ย พี่น้อง มีหอดสองชั้นนะคะ
คือพักผ่อนกับพักผ่อนที่จะขาว
นี่ค่ะ ข้างบน แมน หมูออกไปทางนอกเลย มันจังละลาย เอาไปไว้ตรงซิงค์เลย ไม่น้องอาจเราได้พักผ่อนเต็มที่ เจ้าหน่อยจะพาแม่น้องอาจไปใส่ชุดบิกินี่นะครับพี่น้อง
นี่ซิงค์ข้างนอกนี่เอาหมูไปแช่
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งน้ำคือมีแต่ดอกบัว
เปิดเข้าไปตรงนี้ก็ได้นี่ เปิดประตูออกไปตรงนี้ก็ได้
สวัสดีทั้ง 125 คนนะคะ
เอา ไลฟ์สดติบ่นี่ โอ้ย แม่น้องอาจเพิ่นไลฟ์สดพี่น้อง นี่นะคะ เราก็จะนอนกันอยู่ตรงนี้ นั่นนู่นนี่ ตามนั่นแหละครับพี่น้องขา วันพักผ่อนเราก็พักผ่อนให้เต็มที่ เรา
นั่นนู่นนี่ครับ
เออ อาม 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 ใช่นะเดี๋ยว นี่สิ
มาดามแจ็คกี้ แล้วก็
วันพักผ่อนนะคะ เราก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็คล้ายๆแบบว่า
วันนี้เราอยู่ไหนนะ
วันนี้มื้อนี้อยู่ที่น้ำตกยังก่อน
บ่มีน้ำตก
ริมธาร ริมธารบ้านสวย
บ้านสวย
บ้านสวยริมธาร บ้านสวยริมธารนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ
ว้าว สำหรับ FC ที่ได้รอติดตาม รอชม
FC รอเลยนะคะ รอแบบมาขอถ่ายรูปแบบว่า
ได้นะ
มาขอแบบโอ้ยเซลฟี่
รอเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ว่าตัว
พรุ่งนี้บ่ายๆเราถึงค่ะ
โอเคนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แจ็คกี้ด้วย บ๊ายบาย มาเที่ยวด้วยกันนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กูแห่งผู้หน่อยเอาตะกู้ขึ้นไปแบบตึ้งๆ